ถ้าหากเกิดการระบาดของซอมบี้ขึ้นทั่วโลกเนี่ย เราจะทำยังไง ถ้านึกภาพไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะทุกคน ลองจินตนาการดูได้นะคะว่าถ้าคุณเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า แล้วก็พบว่าข้างนอกเนี่ยเต็มไปด้วยคนตายฟื้นคืนชีพขึ้นมา เหมือนกับในหนังเรื่อง Dawn of the Dead รุ่งอรุณแห่งความตาย คุณจะสู้ หรือว่าจะหนี สวัสดีค่ะน้ำหวานค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง So Far หนัง วันนี้นวก็ได้รวบรวม 5 สิ่งที่ควรทำนะคะ เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อผีดิบนะคะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย ไปกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ So Far หนังด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ 1. สำคัญที่สุดคือ หยิบยาประจำตัว อาหาร น้ำ และอาวุธค่ะทุกคน จะเป็นอาวุธอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เราถนัดก็พอแล้ว หรือจะเอาเป็นไม้เบสบอลแล้วเอามาตอกตะปูก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ฮ่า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 จริงๆแล้วนะว่าเราเนี่ยสามารถหาของใช้นะคะ ที่อยู่ในบ้านเนี่ย เอามาทำเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวในรูปแบบต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น ในหนังอย่างที่เราได้เห็นกันเนาะ เขาก็จะเอาเหล็กหรือว่าไม้ปลายแหลมเนี่ยมาทำเป็นอาวุธ หรือแม้กระทั่งปืนตะปูเราก็เคยเห็นกันมาแล้วนะคะ หรือถ้าเราเนี่ยอยากจะโหดดิบเถื่อนสักหน่อยเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นในหนังบ่อยๆอ่ะ เขาก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือว่าค้อนเหล็ก หรือว่าถ้าง่ายๆและใกล้ตัวที่สุดก็คือไม้เบสบอลแล้วก็เอาไปพันลวดหนามอะเนาะ อย่างลูซิล อาวุธประจำตัวของนีแกนในเรื่อง The Walking Dead จริงๆเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าของใกล้ตัวของเราเนี่ยที่สามารถเอามาเป็นอาวุธได้เนี่ย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนวจะทำคลิปแยกออกมาให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนะ ทุกคนคะ อีกอย่าง น้ำเนี่ยมันสำคัญกว่าอาหารนะ เราเนี่ยสามารถขาดอาหารได้ แต่ว่าขาดน้ำไม่ได้นะคะ ยิ่งพูดถึงน้ำสะอาดเนี่ยก็ยิ่งหายากกันไปเลย ดังนั้นนะคะ เราก็ควรเรียนรู้วิธีการกรองน้ำเบื้องต้นที่หาอุปกรณ์ง่ายๆในสถานการณ์แบบนี้กันไปก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครหาน้ำดื่มไม่ได้จริงๆเนี่ย แม่น้ำก็ไม่มีหรือว่าลำธารก็ไม่เจอ ลองมาดูวิธีเหมือนซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะลองมาดูวิธีซอบๆอย่างที่เราได้ไปหากันมานะคะเขาว่าบอกไว้ว่าเตรียมถุงพลาสติก1ใบเจาะรูข้างล่างเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ก้อนหินเข้าไป1ชั้นแล้วก็เททรายทับเข้าไปอีก1ชั้นจากนั้นนะคะก็ทำซ้ำแบบนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะสรุปแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะได้ชั้นกรองทั้งหมด4ชั้นค่ะก็น่าจะกรองสิ่งสกปรกออกไปได้บ้างนะคะทุกคนแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะหาแหล่งน้ำสะอาดที่สุดให้ได้ก่อนแล้วก็อีกอย่างนะคะอย่าลืมนะคะว่าน้ำประเทศเราเนี่ย ค่ะนั่นแหละ 2นะคะถ้าคุณเนี่ยอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆค่ะหนีออกมาจากตัวเมืองที่มีคนเยอะๆมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอเนลที่ประเทศสหรัฐใช่ปะเคยทำการแบบว่าทดลองหรือว่าจำลองเหตุการณ์แบบซอมบี้ระบาดโลกอะไรเงี้ยก็คือพบว่าถ้าสมมติซอมบี้เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ในมหานครอย่างนิวยอร์กเนี่ยทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้ 100% ภายใน 24 ชั่วโมงแล้วกรุงเทพมหานครอย่างประเทศเราก็ไม่น่าจะเหลือค่ะและถ้าเกิดเหตุการณ์ซอมบี้บุกโลกจริงๆสถานที่ที่คนส่วนใหญ่คิดถึงและอยากจะไปเป็นอันดับแรกๆนั้นนะคะก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งร้านขายยาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่นวได้พูดมานะคะล้วนเป็นสิ่งจำเป็นและก็สิ่งที่ตามมาเหมือนในหนังทุกเรื่องนั่นก็คือการก่อจลาจลและความวุ่นวายอย่างที่บอกนะคะถ้าเพื่อนๆอยากมีชีวิตรอดเนี่ยอย่างแรกเนี่ยต้องตั้งสติกันก่อนแล้วก็รีบหนีออกมาจากที่ที่คนเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งห่วงไปตุนของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเข้าไปที่ร้านขายอุปกรณ์อาวุธต่างๆนานานะคะเพราะว่ามันเนี่ยก็จะเป็นที่ที่คนอื่นเนี่ยนึกถึงเป็นที่แรกเสมอถึงแม้ว่าอาหารและเสบียงเนี่ยจะเป็นสิ่งของที่จำเป็นแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วนั้นอาวุธที่เพื่อนๆต้องหาเอาไว้ป้องกันตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอย่างที่เราได้พูดไปในข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ 3. สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับการหลบซอมบี้นะคะก็คือภูเขาค่ะเพราะว่าบนภูเขาเนี่ยนะคะก็สามารถใช้ชีวิตได้หรือว่าหาอาหารกินได้อะไรเงี้ยซึ่งภูเขาเนี่ยคนน้อยก็เท่ากับว่าซอมบี้น้อยใช่ปะโอเคทุกคนหนีไปเลยค่ะหนีไปดอยอินทนนท์กันค่ะปอลออย่าลืมพกเสื้อกันหนาวกันไปด้วยนะคะทุกคน แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยอย่างในหนังที่ชอบทำกันนั้นก็คือขึ้นไปที่ตึกสูงๆไปที่ชั้นดาดฟ้าเพราะว่าซอมบี้หลายสายพันธุ์เนี่ยก็ยังมีความโง่อยู่เขาอาจจะเปิดประตูหรือว่ากดลิฟต์ไม่เป็นแต่ถ้าเจอซอมบี้อย่างหนังเรื่อง Army of the Dead เนี่ยนะคะเปลี่ยนสถานที่หนีได้เลยค่ะมันกดลิฟต์ได้ค่ะทุกคนหรือถ้าใครรวยเงินเหลือหรือว่าหนีทันเนี่ยนะคะบินไปที่หนาวจัดๆได้อย่างแถบขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยอย่างประเทศกรีนแลนด์รัสเซียไซบีเรียแถบนั้นก็น่าจะ work นะคะแต่ถ้าซอมบี้อย่างซีรีส์เรื่อง The Kingdom อย่าริหนีไปเขตหนาวเป็นอันขาดค่ะทุกคนเพราะว่าซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะมันเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนวิ่งไล่เราแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวอันนี้นวว่าน่ากลัวอยู่นะ แต่เอ๊ะไหนก็อู้ถึงตังเหนือเหนือหรือว่าเจียงใหม่กันไปแล้วนะคะ หรือว่าเราจะหนีไปเชียงรายก็ได้นะคะถ้ำหลวงนางนอนอะถ้าซอมบี้ตามมาได้ นี่ก็น่าจะเป็นซอมบี้นักประดาน้ำกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าซอมบี้เนี่ยมันก็ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้นวก็แอบสงสัยนะคะว่ามันตีขาลอยตัวกันอีท่าไหน 4. หาเพื่อน เพราะว่าเพื่อนนะคะทุกคนเป็นสิ่งสำคัญมากในการเอาชีวิตรอดเนาะแล้วเราเนี่ยก็เป็นสัตว์สังคมไงเราก็ต้องอยู่ร่วมกันช่วยกันทำงานหรือว่าแบ่งกันตามหน้าที่ความถนัดแต่ละความสามารถของแต่ละคน แล้วสุดท้ายนะคะเราก็จะสามารถเอาชีวิตรอดในโลกที่วิบัติอันนี้ได้ค่ะ ส่วนมากที่เราเห็นจากในหนังเนี่ยพวกคนดีคนอ่อนแอก็มักจะตายก่อนเสมอเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดจะหาเพื่อนนะคะหรือว่าหากลุ่มเนี่ยนวคิดว่าเพื่อนๆควรเลือกให้ดีนะซึ่งการจะช่วยเหลือใครหรือว่ารับใครเข้ามาในกลุ่มนะคะข้อนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นๆเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่กลัวซอมบี้ห่วงว่ามันจะมากินเราใช่ปะแล้วก็อาจลืมคิดไปว่ามนุษย์เนี่ยแหละน่ากลัวกว่าซอมบี้ซะอีก 5. วางเส้นทางหลบหนีทุกคนคะคิดกันหรือยังว่าถ้าสมมติเกิดซอมบี้ขึ้นมาจริงๆทุกคนจะหนีไปที่ไหนเมืองอะไรหรือว่าบินลัดฟ้าไปประเทศไหนดีแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะทุกคนว่าถ้าสมมติเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยทุกคนคะไม่ว่าจะที่ไหนเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยร่างอันไร้วิญญาณเดินต๊อกแต๊กหรือว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาทั้งหมดทั้งสิ้นเลยค่ะทุกคนแต่สิ่งที่ดีอันดับต้นๆสำหรับคนที่อยู่ติดทะเลหรือว่าอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะนั่นก็คือการนั่งเรือไปตั้งแคมปิ้งหรือว่า ตั้งที่พักอาศัยอยู่ชั่วคราวลอยอยู่กลางทะเลสักพักเพื่อตั้งสติก่อนสตาร์ทเนาะการที่อยู่บนเรือหรือว่าลอยอยู่ในแม่น้ำนั้นนะคะถือว่าเป็นการเอาตัวรอดที่เยี่ยมยอดไปเลยค่ะทุกคนแต่ทุกคนคงนึกไม่ถึงใช่ปะว่าคงไม่ได้มีแค่เราคนเดียวหรอกนะที่คิดจะร่องเรือไปในทะเลมันก็มีคนอื่นอีกกลุ่มอื่นอีกที่คิดแบบเดียวกับเราและสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยก็คือการไล่ล่าการยึดเรือหรือว่าการปล้นเสบียงค่ะและสถานที่อีกที่หนึ่งที่ปลอดภัยเช่นกันสำหรับคนที่อยู่ในเมืองหรือว่าบ้านไม่ได้อยู่ติดทะเลนะคะก็คือบังเกอร์หรือห้องใต้ดินค่ะแต่กรณีนี้เนี่ยทุกคนต้องกักตุนอาหารแล้วก็น้ำไว้ดื่มให้เพียงพอด้วยนะสุดท้ายนะคะขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูหนังซอมบี้กันเยอะๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยคือการจำลองเหตุการณ์จริงแล้วก็จะทำให้เรารู้ด้วยนะคะว่าซอมบี้ประเภทไหนที่เราต้องจัดการหรือว่าเอาตัวรอดด้วยวิธีใดมันก็จะมีหลากหลายแนวแยกประเภทแยกวิธีเอาตัวรอดอีกสุดท้ายนะคะทุกคนนวก็ได้แต่หวังว่าโลกนี้เนี่ยจะไม่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้ขึ้นเพราะว่าถ้าฟังจากที่เราพูดแล้วนั้นนะถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆนะ หายนะมาก โอเค แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยทุกคนสามารถคลิกเข้ามาดูคลิปนี้กันได้อีกรอบนะคะ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับซอมบี้นะคะทุกคน ก่อนจะไปนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับซอมบี้เอ้ยนวด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับท่านค่ะ ส่วนตัวของนวนะคะ ขอรีบกลับไปดูหนังซอมบี้ต่อแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ หยิบยาประจำตัว
จะได้ไหมวะ
อาหาร อาหาร อาหาร
ได้อะไรน้ำ
น้ำ โอเค อันนี้ได้ละ เอาใหม่ ลืมเลยท่าเป็นยังไง ลืมท่า และอาวุธค่ะทุกคน จะเป็นอาวุธอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เราถนัดก็พอแล้ว